วันนี้ผมจะพาทุกคนมาใส่ปลายท่อ 2T กับรถ X-Max ตัดคอต่อเอ้ยตัดท่อมาเรียบร้อยเลยเห็นไหมดูดิดูคอ ยางโบนะแล้วก็นี่ก็เป็นคอของ X-Max นะครับเสียงมันจะเป็นจังไดกับหูคือกันนะนี่ทุกคนดูดิ นะนี่ดูเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้คนได้ดูทรงนะ ปั๊บ ปึ๊บนี่มันจะน่าจะอยู่ประมาณนี้นะเฮดโดคอนโกเลยคอนโด one two three
โอ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย
ชิดคี
หายแล้ว
้
ครับสวัสดีครับคนดูทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับผม UY พารองนะครับ ก็วันนี้จะลงคลิปช่องเล็กนะครับ ทุกคนก็คือช่องใหญ่ของเราได้ บินไปแล้วนะครับ2 อาทิตย์นะครับ ก็ลงคลิปไม่ได้อะไร2 อาทิตย์นะครับ วันนี้ก็จะมาลงคลิปช่องเล็กกันนะครับ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ช่องเล็กตอนนี้ก็อยู่ที่ 16,000 sub นะครับ ก็ทุกคนก็กด unsub กันมาเยอะ unsub แปลว่าอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
กดติดตามสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะลงคลิปช่องเล็กกันแล้วนะครับเพราะว่า ช่องใหญ่มันลงคลิปไม่ได้กันทุกคนโอเค มาเดี๋ยวนี้ผมจะพาทุกคนมาพารองกันหน่อย ก็คือหลังจากคลิปที่แล้วนะที่ผมเอาท่อ ที่ผมเอาโอ่งอะมาเป็นปลายท่อ X-Max นะครับ วันนี้ก็มีไอเดียจริงๆเรียบร้อยก็คืออะไรที่เราเคยทำแต่ก่อนนะครับ กับรถเล็กๆนะครับ ผมก็เอามาจับใส่กับรถ X-Max ของเรานะครับ นี่เลย วันนี้ผมจะพาทุกคนมาใส่ปลายท่อ 2T กับรถ X-Max ตัดท่อมาเรียบร้อยได้เห็นไหมดูดิดูคอ ยางโบนะแล้วก็นี่ก็เป็นคอของ X-Max นะครับ บอกเลยว่า เสียงมันจะเป็นจังไดกับหูคือกันนะนี่ทุกคนดูดินะนี่ดูเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้คนได้ดูทรงนะ ปั๊บ ปึ๊บนี่มันจะน่าจะอยู่ประมาณนี้นะเฮดโดโคตรโก้เลยคนดูกดไลค์กันด้วยนะครับ ทุกคนก็อันนี้เป็นช่องเด็กนะครับ sub ก็น้อยนะไม่รู้ว่าคนดูจะเท่าไหร่ก็กดไลค์กันด้วยนะครับกดไลค์ไม่ได้ตังค์นะครับได้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับไปเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาใส่ปลายท่อ 2T กับรถ X-Max กันเลยเห็นไหมดูทรงดิ เชดคอร์ดก็เลยคอนโดกดไลค์กันด้วยนะครับกด subscribe กันด้วยไปเดี๋ยวผมจะถอดท่อตัวเดิมออกก่อนนะครับเดี๋ยวรอว้าตอนที่เราถอดท่อเสร็จแล้วก็ใส่ท่อตัวนี้กันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกานะครับไป แล้วนะครับนี่เลย ทรงมันน่าจะอยู่ประมาณไหนวะเดี๋ยวลองเทียบดูก่อนนะ มันน่าจะอยู่ประมาณนี้นะทุกคนเจ็ดเยโดยังโก้เอ้ย ดูดิ หนึ่งเดียวในไทยนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กันแชร์ <laughs> อย่าลืมกดไลค์แชร์กันด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะเริ่มใส่ข้อท่อกันเลยนะครับเพราะว่าข้อท่อตัวนี้มันบุบไปแล้วอ่ะทุกคนดูดิเห็นไหม คือผมลงทุนเพื่อทุกคนไงมันก็เลยบุบไปเลยหลังจากที่เราใส่ท่อโอ่งนะครับ ก็เป็นประมาณนั้นก็รักคำดูครับก็อะไรก็ทำได้หมดนะอย่าลืมกดติดตามใส่กระดิ่งไปที่ทั้งหมดกันด้วยนะครับช่องนี้ก็ลงคลิป เรื่อยๆเลยลงตลอดเลยเนาะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับไปเดี๋ยวตอนนี้ผมขอใส่คอท่อแล้วก็ สวมตัวนี้ให้ทุกคนได้ฟังเสียงกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงบอบอบบอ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 บมุ้ยเสียงมันน่าจะแบบ บอบหรือว่ามันจะแบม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 เดี๋ยวลุ้นกันเดี๋ยวลุ้นกันไป โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ใส่ข้อท่อไปเรียบร้อยนะครับก็เรากำลังจะใส่ปลาย2 ทีนะครับทุกคนคือตรงนี้มันจะหลวมนิดนึงนะครับเห็นไหมต้อง นี่ผมก็เลยพันผ้าเทปนะเพื่อว่าให้มันแน่นๆตอนนี้ก็ยัดอยู่ยัดยากว่ะ
ยัดเยียดมันเข้าไป
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยมันจะเป็นยังไง โบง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 มันจะดังเหนียวโอ้มันจะดัง แปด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 
มันจะดังแป๊บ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 
ตอนนี้ผมก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยกันแล้วนะครับนี่เลยดูโอ้โหมันอย่างเฟี้ยวเลยว่ะ นี่เลยห้องแท้เลยนะทุกคนดูดิ ไม่รู้ว่าเสียงมันจะออกมาเป็นยังไงนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยนะผมก็พาลงทั่วทิศทั่วแดนนะครับอะไรที่เราสงสัยเราก็ลองไปทั่วทิศทั่วแดนนะครับอันนี้เป็นรถออโต้นะครับใส่ปลายท่อ2ตีเอ้ยใส่ปลายท่อ2 ทีนะครับรถ X-Max ของเรานะครับน้องยักษ์แดงนั่นเองนะครับโอเคไปแล้วผมก็จะสตาร์ทให้คนได้ฟังเสียงกันเลยว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับไปเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกัน one two three
อุ้ยผิดคาด
เฮ้ยมันดังงี้เหรอ มันไม่มียาแก้วไงเข้าตรงนี้อ่ะ
มันโล่งไง
มันโล่งมันโล่งหมดเลยนะครับเห็นไหมฝั่งข้างในนะครับ ปกติเนี่ยตรงปลายมันจะมีใยแก้วนะครับแต่ว่าผมเอาออกหมดเพราะว่ามันตันไง มันตันผมก็เลยเอาออกเลย เสียงก็จะประมาณนี้แหละ ไม่อะไรวะ
กินน้ำมัน
อุ้ยแรง ต้นมาว่ะทุกคนต้นมาว่ะดูดิ หวานดูสิ เอาเฮ้ย อ๋อเราปิด traction ก่อนลืมปิด traction โอเคปิด traction เรียบร้อย พอแล้วนะ ต้นมาว่ะเฮ้ย ดูล้อดูล้อนะ ต้นมาเต็มอ่ะ ไม่ได้
ทรงแม่งอย่างเท่
เท่ไหม
ไม่รถอะเท่
เฮ้ยทุกคนเสียงมันจะประมาณนี้ว่ะเสียงโคตรเบาเลยอ่ะ เสียงมันแบบ มันนุ่มๆอ่ะ เสียงมันไม่ดุอ่ะ
ใช่ไม่ดุไม่ดุนี่ไม่ดุมาดูนี่
เดี๋ยววันหลังต้องไปหาปลายท่อ เดี๋ยววันหลังต้องไปหาปลายท่อ แบบดีๆมาใส่เนาะอันนี้มันไม่มีใยแก้วไม่มีอะไรไงแต่เสียงก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนผมก็สงสัยนะ ก็พาลองนะทุกคนว่ามันจะเป็นจังไดนะผมก็พาลงทุกที่แสดงนะแต่ว่าการขับขี่เราต้องใส่หมวกด้วยนะครับ เพื่อเป็นความปลอดภัยนะครับ ต่อหัวของเราเองนะครับ นะหมวกยางโก้ขี่ไปไหนสาวก็มอง ไม่ใช่แค่สาวคนอื่นก็มองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เสียงมันก็ใช้ได้อยู่ใช้ไม่ได้หรอกเสียงไม่คือว่ะ
ผิดที่คาดไว้อะกะว่าแบบแปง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 อะ
ก็แบบแป้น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 อะไรประมาณนี้นะ
แต่มันก็ออโต้ด้วยแหละ
ออโต้แล้วก็ มันก็ไม่ทิ้งแถวของมันเสียงของมันเนาะ เชฟ เดี๋ยวออกตัวสักบทหนึ่ง
โอ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย
ชิดเค
หายแล้ว นี่กูเล่นจนได้เรื่องเฮ้ยมันนึกมือนึกไม่ถึงยังวะ
มันหลุดออกแล้วก็ไอ้นี่ไง
อ๋อมันอุ้ย
ไอ้นี่มันเกาะ
อ๋อเชี่ย จบแล้วทุกคนเยี่ยมัวแต่เล่นเพลินไงมัวแบบเอาตัวแบบฟรีๆไงว้าเมื่อกี้ท่อหลุดเรียบร้อย หายแล้วไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นรอยหรือเปล่าวะ ตะกล้อง
นั่นไงเครื่อง
อุ้ยโคตรร้อนอีเหี้ย อุ้ยฮ้อนวะ
เอาแล้ว มีมือพองอ่ะ
เอาแล้ว รถบ่พังวันนี้ รถไม่พังก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็รักคอนโดเหมือนเดิมนะครับอะไรที่เราพาลองได้แล้วก็ทำนะครับทุกคนใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ หรือว่าใส่ขอบ17ใส่ขอบ17มันก็ยากนิดนึงนะครับแต่ว่าใส่ได้อยู่ล้อหน้าหรือว่าให้ใส่ล้อจักรยานก็ใส่ได้นะครับรักคนดูทุกคนนะครับแต่ตอนนี้อันนี้เราผ้าเทปไง ผ้าเทปพอผ้าเทปมาพันไว้เพราะว่ามันหลวมนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันจะใหญ่นิดนึงนะครับตอนนี้ก็ละลายไปเรียบร้อยเห็นไหม ละลายไปหมดเรียบร้อยนะครับโอ้โหดูดิ
ไม่ถลอกว่างวะเนี่ย
มีรอยอะไรหรือเปล่าวะ
นี่ตรงนี้เลย
เนาะ
ใช่
ไม่เป็นไร
รอยนิดหน่อยกับนี่ไงยาง
อ๋อแต่นี่ แงะออกเลยว่ะ
เออมันงัดไง
ก็ไม่พังว่ะมันดู ใช้ได้ถือว่าไม่พังนะครับเดี๋ยวตรงนี้นี่เห็นไหมมันกระเด็นมาใส่เครื่อง ไอ้ผ้าเทปมันละลายมันก็กระเด็นนะมันก็กระเด้งออกปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนเสียงก็ประมาณทุกคนที่ทุกคนได้ยินนะครับเสียงไม่ค่อยได้ป่ะใครที่มีปลายท่อ2T เด็ดๆก็ ติดต่อมาหน่อยถ้าใส่ปลายท่อ 2T ดีๆ เสียงน่าจะดูเลยอยากได้ยินเสียงแบบแบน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 อะไรประมาณนี้นะผมก็ คิดไปทั่วนะเพราะว่ารถ 2T มันก็เสียงประมาณนั้นนะแต่ว่าถ้าเราเอาไปท่อ 2T ดีๆมาใส่กับ XMAX หรือว่ารถออโต้อย่างงี้นะครับเสียงจะเป็นยังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ตัวนี้มันเสียงไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะก็จะประมาณนี้นะทุกคนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ผมก็มาพาลองนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับตอนนี้เป็นช่องเล็กของผมนะครับ ยูวายv2 นะครับเพราะว่าช่องหลักยังลงคลิปไม่ได้2อาทิตย์นะครับทุกคน ไปแล้วทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ